แผ่นแยกสายให้เรียบร้อย แบ่งครึ่งให้เจอ1กับ28
มีช่องผ่านะครับหมายเลข7ให้ ดึงสาย ส่วนที่เหลือขึ้นมาด้านบนให้ตึง
ตัวเองก่อนก็จับตรงนี้ จับตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาดัน แต่ฟังตัวเอง
ส่วนมันมีผ้าร่มที่เกินลงไปให้พับขึ้นเข้ามาครับ
ว่าง
ต่อไปช่องผ่าอีกช่องอยู่หมายเลข5นะครับ ให้ทำลักษณะเดียวกัน ดึงสายขึ้นมาให้ตึงครับ ผ้าส่วนที่เกินพับขึ้นมาให้อยู่ ลักษณะให้มันเท่ากัน ไปเข้ากัน เสร็จแล้วก็พับอีกข้างหนึ่งครับ รอยต่อประมาณ15 กับ 14
อ๋อ 14 14
ตอนนี้หมายเลขคือหมายเลข22นะครับที่มีช่องผ่าน ดึงขึ้นมาให้มันตึง ส่วนชายผ้าที่เหลือให้พับครึ่งเข้ามาให้มันเสมอกับขอบผ้าด้านนอกของแผ่นผ้าที่เหลือ ไปหมายเลข24ทำเหมือนกันครับ ดึงสาย นะครับขึ้นมาให้ ผ้าร่มมันตึง ให้สายมันตึง
บอกเลยเข้าใจ
มันจะขึ้นมาชิดขอบด้านในนะครับ
แล้ว
ส่วนที่เหลือก็
ฉันก็บอกแล้ว
เก็บชายผ้าเข้ามาด้านใน
เออมันต้องครบทั้งหมดถูกไหม
ต่อไปก็จัดจีบเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราไปมัดรวบสาย สายบังคับดึงมาให้ตึงเลยนะครับมัดด้านบนของ ห่วงตาไก่ มัดแบบไหนก็ได้เพื่อให้มัน สามารถหลุดออกให้ได้ง่ายที่สุด
ดูแซ่ให้ดู เอาสักไอ้รุ่นนึง ให้มันตาย
ต่อไปครับ ไม่ ครับไปตรงครับ
อย่างที่ แก ไม่มีใคร ดีตัวเขา
ต่อไป พับอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ดึง แล้วก็โอนเลยครับ
โดยที่ ให้เหลือ แผ่นที่14ไว้
แผ่นด้านล่างสุด
แผ่นด้านล่างสุด
ล่างสุดครับ แล้วให้ พับตัดครับ45องศา ปิดเพื่อให้มันกินลมช้าลง ต่อไปทำการมัดหัวร่มนะครับ พอเรามัดหัวร่มเสร็จแล้วก็ทำการ ยัดคล้าย MC1
ถ่าย
ร่มชนิดนี้จะไม่มีลิ้นนะครับ จะมัดกับสายสติกไลน์เลยด้านใน ใช้สาย80ปอนด์ครบ2รอบ ยัดสลับซ้ายขวาให้เท่ากัน ตรงชายสเกิร์ต พับในลักษณะของหีบเพลงนะครับ ก็กดลงไป
การพับแบบ OVP
ครับผมอันนี้ก่อนนะ พยายามอย่าให้รอยตะเข็บสีขาว ออกมาด้านนอก
ก็คือ
ลิ้นเนี่ยปิดรองไว้ก่อน
เราก็ไปหาตรงสีขาวที่ ลงไป
อันนี้แล้วก็ติด หูอ่อนหูแข็งเหมือนเดิมครับ อันเก่าแล้ว
เก่า ว่าแล้ว เพราะว่าไม่ทันสมัยนะ
ต่อไปนำสาย ล็อกเบรกหรือเปลี่ยนสปอน มัด หูอ่อนหูแข็งใส่กันก่อนนะครับ อันแรกเรา มัด double lock ก่อน อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับ เก็บสายบังคับไว้ด้านใน
ขั้นตอนการ cruising ก็เหมือน MC1
ใช่ครับ เอาไปนะครับตรงนี้มัดเงื่อนอะไรไม่เกิด
ยอดเยี่ยมดีน้องๆ
ไปครับ
<laughs>
ดึงเลยสั้นไป
พักมา2 ปีแล้ว
กูไม่มีแรงนี้หรือเปล่า
เล่นเบียดเยอะไปหน่อยแรงหมด
เล่นเวทยกแก้ว
ขนาดแค่นี้เพิ่ม บ่ได้มันชัด
โอ้โหเลยยังเยอะ
นิ้วเดียว นิ้วเดียวกับ
สั้นดึงไม่ขึ้นเลย
อยู่ครึ่งเลยได้
เรื่องบอล
เพราะว่า สื่อไม่เป็นพวกแบบล็อกเอาไว้ แบบปั้นแบบ
ช่วยกล้ามช่วย
เอาเสียงไหมนะ
เราฝืน
ไม่ได้ปะ
เอา ในวิดีโอเขารับกันหนึ่งคนหนึ่งคนไง
ต่อไป จัดทรงครับขออนุญาตหน่อยครับ
ไม้ยัดร่ม
ถ้ามันไม่ยืดหยุ่นนะ
ต้องให้หงายขึ้นมากหรือว่ายังไง
ให้ง่ายขึ้น
เดี๋ยวก็จะดู
ให้มันยิ้ม
มาลูก
ต่อไปนะครับ ตัวสายก็ เหมือนเดิมครับขึ้นด้านขวา ทำให้สายดำครับ
อ๋อหมายถึงไปรับ อ๋อ ในตัวหนังสือน่ะเขาให้ครูเบียร์เซ็นแล้วพี่เพชรเอามาให้เซ็น ต้องถามพี่เพชรแล้วล่ะ
แล้วนี่ไว้อย่างนี้เลยเหรอ
สามารถเก็บแบบไหนก็ได้ครับที่ถนัด
สองเลยเดี๋ยวเรา ไม่ต้องเสีย เดี๋ยวมันยากเราลงไว้ได้ไม่ได้เนี่ยไม่ได้รู้เนี่ยโอเค สาย ชุดสายละตัว เก็บชุด harness เหมือน MC1 ไหม
เหมือนกันครับ สามารถเก็บได้หลายแบบตามแต่ละหน่วยว่าเลย
แต่ลองเก็บแบบเราดู ไม่ใช่แบบเป็นร้อย ไม่ใช่แบบพิจิเตอร์เรียบร้อย ทำได้เนาะ โอเคเรียบร้อยสวยงาม